วันนี้ก็ได้เหงื่อแล้วครับ เหงื่อซกเลยครับ สุดยอดเลยครับวันนี้ อาทิตย์หนึ่งได้ออกทีหนึ่งครับ เหงื่อท่วมเลยครับ รู้สึกได้ผ่อนคลายนะครับ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ ผู้รักษาประตู นี่ เซฟหลายลูกครับ รอเลย นี่ครับบรรยากาศขุนหาญ สนามหญ้าเทียมขุนหาญอารีนาครับ นี่ทีมกวัน FC ครับ โอ้ <laughs> ครับ ท้ายเกมครับ เล่นดีมากครับ น้องๆ จากกวัน FC นี่คือบรรยากาศนะครับนี่ ตอนนี้ช่วงท้ายเกมแล้วครับ เหลือประมาณ 8 นาทีครับ ใส่กันเล่นมาแล้วครับ 2 ชั่วโมง เกือบ 2 ชั่วโมงแล้วครับเนี่ย นะครับ ดูครับ เหงื่อท่วมตัวเลยครับนะครับ ก็เชิญชวนมาออกกำลังกายนะครับเนี่ยมีกีฬาหลายประเภทเลยนะครับ มีทุกอย่างครับตะกร้อวอลเลย์เปตองนะครับ ไฮไลท์ก็คือฟุตบอลครับ คนจะเยอะนะครับ แล้วก็บาสครับแล้วก็วอลเลย์บอลนะครับ คนมาเล่นเยอะมาก ไฟสว่างครับ ไฟสว่าง โอ้ตรงตะข่าย เกี่ยวไว้ เกี่ยวไว้ เออ ระวังเล่นสูง เดี๋ยวผมก็จะขอทำคลิปแค่นี้ก่อนครับ เอาภาพบรรยากาศในการออกกำลังกายสนามฟุตบอลหญ้าเทียมขุนหาญอารีนานะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ แต่ผมจะขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ